กลับไปดูเรื่องกับกับกัมพูชานะ พวกคุณนะทั้งหลายต้องไปกดไลค์แนวหน้ามั่นคงชนะ ฉันพูดถึงเรื่องเฉินจื้อ และการบุกของเกาหลีใต้คือเกาหลีใต้เนี่ยเด็ดดวงทะลวงไส้มาก คนของเขาหนึ่งคนเมื่อสิงหาคมเสียชีวิต และเมื่อต้นเดือนที่แล้วเสียชีวิตอีกคนหนึ่ง แล้วหายไปสามร้อยสามสิบคน สสสวปิดสภาเลยบอกเฮ้ยรัฐบาลทำอย่างนี้ได้ยังไง นั่งนิ่งดูดายอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงไม่ออกไปดูซิว่ามีคนของเราเนี่ยไปบาดเจ็บล้มตายแล้วหายไปในกัมพูชาได้ยังไง ประเทศนี้มันเป็นประเทศอาชญากรของชาติจริงๆ รัฐบาลเกาหลีใต้ส่งนายพลอดีตนายพลคนหนึ่งส่งกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงหน่วยข่าวกรองบุกเกาหลีใต้เลย แล้วผู้หญิงคนนี้ไปนั่งคุยกับเอ่อซีเอ่อไปนั่งคุยกับคุณมาเนตบอกว่าเอ้ยเราต้องหาคนของเราให้เจอนะเธอรู้ไหมจะมีอย่างนี้นะคุณมาเนตคุณมาเนตบอกว่ายังไงหรือเปล่าเกาหลีใต้กับเราช่วยกันไม่ต้องเอาประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวคุณมาเนตมันพูดว่าให้ประเทศไทยไปแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะถ้ามาพูดใกล้ๆฉันนะคุณมาเนตฉันตบบ้องหูเลย เอาให้หูอื้อไปสามวันเลยแกเรียนเวสต์พอยต์ได้ด้วยโควต้าของกองทัพบก แกตอนแกจะไปเวสต์พอยต์เนี่ยจะไปเวอร์จิเนียเนี่ยแกจะไปถูกปะหรอก ยังต้องให้นายพลบ้านเราอะจูงมือขึ้นเครื่องบินไปเลย น้อยเนี่ยวันนี้ทำปากดีปากเก่งปากแซบคุณมาเนต มาบอกว่าไม่ต้องหรอกเกาหลีใต้เธอกับฉันน่ะเคลียร์กันไม่ต้องให้ประเทศไทยมาช่วยหรอกให้ประเทศไทยช่วยเหลือตัวเองก่อนบัดโท พอจะโตมาจนถึงบัดเนี้ย ตัวเองอ่ะได้กองทัพบกไทยอ่ะเลี้ยงดูไม่นั้นบัดเนี้ยจะได้เป็นนายพล ได้เรียกว่านายพลฮุนมาเน็ตจริงๆหรือเปล่าหรอก ไม่ได้ก็แต่งตั้งกันเองพ่อแกเดี๋ยวก็แต่งตั้งออกยาเฉินจื้อเดี๋ยวก็แต่งตั้งสมเด็จนู้นสมเด็จนั่นสมเด็จนี่อีเจ้าปลอมอีพลปลอมอีเนตอีโสเจียนตาไงอีมาลีไงเป็นพลโทไงอีมาลีไม่เคยลงสนามรบเลยอีมาลีไม่เคยหัดทหารเลยอีมาลีตุ้ยนุ้ยจะตายอีมาลีกินซื้อบุกฉันไปนะกระปุกละห้าร้อยบาทนะบุกกินก่อนอาหารสามเม็ดสามมื้อเลยจะได้ผอมลงบ้างอีมาลีอีมาลีโสเจียนตาไม่ได้เป็นอะไรเลยก็เป็นพลโทได้มันเป็นประเทศที่ล้มเหลวประเทศแห่งอาชญากรประเทศที่มีอาชญากรรมเป็นศูนย์กลางแห่งความสีดำสีเทาและจีนเทาอยู่ในนั้นเยอะมากสีหนุวิวเอ่ยเลียมเอ่ยเกาะกงเอ่ยปอยเปตเอ่ยตรงนู่นไอ้อะไรข้างบนของมันเอ่ย พนมเปญอยู่ไม่ได้พนมเปญอันตรายมันเป็นประเทศอันตรายวันนี้ค่ะ วันนี้ของประเทศไทยนะประเทศไทยขยับแล้วนะจ๊ะคือประเทศไทยอย่างนี้หนึ่งทหารต้องขยับจ้ะทหารไม่ต้องไปอาศัยอินฟลูทหารมีโฆษกเยอะโอเค คือคือดาราคนดังจะไปเป็นโฆษกให้เป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องความมั่นคงคุณควรจะเอาทหารของคุณเป็นโฆษกไม่ต้องให้เล่าเยอะเนาะเออทหารคุณจะเอาทหารเป็นโฆษกและทหารคุณจะจัดการทหารเองทหารคุณจะจัดการยุทธวิธียุทธศาสตร์เองไม่ต้องให้อินฟลูเข้าไปไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านอ่ะ ทหารน่ะรู้จักหรือเปล่าคำว่าทหารน่ะ ที่ริมชายแดนเนี่ยสี่เดือนแล้วอ่ะพี่ทหาร ทหารรู้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้างรู้ใช่ไหมโอเคเนาะเออ